สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการห่อช่อเฟอเรโรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เตรียมดอกกุหลาบที่เตรียมไว้นะครับที่มีเฟอเรโรอยู่แล้วนะครับ มัดรวมกันทั้งสามดอกนะครับ ในวิธีการทำดอกนี้สามารถดูได้ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เตรียมกระดาษที่ไว้รองด้านหลังนะครับ ให้ห่อเป็นกระดาษรองนะครับ แล้วจับจีบเข้าไปหากับก้านดอกนะครับ เมื่อจีบเสร็จแล้วนะครับ ก็มัดให้แน่นนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่คลายออกนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะใช้รามี่นะครับ ห่อเข้าไปกับตรงด้ามจับของช่อนะครับ เมื่อห่อแล้วนะครับ ก็ใช้ริบบิ้นนะครับ มัดให้เข้าติดเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะใช้กระดาษห่อดอกไม้นะครับ จับเป็นจีบนะครับ ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วจับจีบเพื่อที่จะนำมาประดับตกแต่งกับด้ามจับของช่อดอกนะครับ จับทบเฉียงขึ้นแล้วค่อยจีบเข้าหากันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นำมาประกบติดกับตรงรอยมัดของด้ามช่อจับนะครับ จับโลบเข้าไปแล้วก็มัดอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้จับทำโบหูกระต่ายนะครับ จับทั้งหมดข้างละสี่นะครับ ก็จะได้แปดหูนะครับ แล้วจับจีบให้เป็นโบนะครับ แล้วก็มัดตรงกลาง ใช้ริบบิ้นลวดนะครับ มัด มัดให้อยู่ในแนวจีบนะครับ ต้องระวังไม่ให้หักงอนะครับ เพราะจะจีบไม่สวย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ตัดหางโบให้เท่ากันนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ทำขนาดเล็กอีกสีหนึ่งนะครับ ทำวิธีเดียวกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แล้วก็นำไปติดด้านหน้าของโบอันใหญ่ซ้อนกันอีกทีหนึ่งนะครับ มัดติดรวมกันนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปมัดติดกับตรงรอยมัดของช่อดอกนะครับ